มีคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่เห็นลักษณะสีอุจจาระของลูกแล้วตกใจเลยนะคะ ลูกถ่ายออกมาเป็นสีเขียวเข้ม เป็นสีดำเข้มบ้าง เอ๊ะผิดปกติอะไรไหมนะคะ ขอตอบคุณแม่ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นค่ะสำหรับเด็กที่กินนมแม่นะคะ ลักษณะสีอุจจาระ เกิดจากอาหารที่คุณแม่รับประทานค่ะ คุณแม่รับประทานอาหารที่มีผักใบเขียวเยอะสีเขียวเยอะ ลูกออกมาก็จะมีลักษณะอุจจาระเป็นสีเขียวเข้มๆนั่นเองค่ะ ถ้าลูกกินนมผสมนะคะ แล้วอุจจาระออกมาเป็นสีเขียวเข้มหรือเป็นสีเขียวขี้ม้า เกิดจากนะคะลูกส่วนผสมของนมผสมค่ะ เกิดจากลูกกินนมผสมแล้วเกิดจากส่วนผสมของนมผสมยี่ห้อนั้นๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจ ถือเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าลูกถ่ายออกมาแล้วมีมูกเลือดปน อันนี้ผิดปกติแน่นอน แสดงว่าอาจจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นควรที่จะพาลูกพบคุณหมอ หรือลูกถ่ายออกมาแล้วมีลักษณะเป็นสีขาวสีซีดอ่าอันนี้แสดงว่ามีความผิดปกติให้สงสัยว่าลูกมีปัญหาเรื่องของระบบน้ำดีหรือเปล่าถ่ายออกมาถึงไม่มีสีเหลืองหรือสีอื่นๆ เป็นสีขาวซีดยิ่งลักษณะขาวมากเหมือนกระดาษเหมือนสีช็อกเนี่ยยิ่งมีความผิดปกตินะคะของระบบขับถ่ายหรือระบบน้ำดีในร่างกายของลูกควรที่จะพบหมอ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวเข้มหรือสีดำนั่นเองค่ะ